ด้วยรักและหวังดี จึงนำสิ่งดีมาให้ เพราะรักและห่วงใย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงแบ่งปันประสบการณ์จากผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ค่ะ วันนี้อยู่กับคุณป้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นอยากจะให้แนะนำตัวก่อนค่ะ
ชื่อวัชรีน
ชื่อ คุณป้าวัชรินทร์ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ค่ะ เจ็ดสิบแล้วค่ะ
เจ็ดสิบแล้วนะคะ ยังสวยอยู่เลยนะคะ เจ็ดสิบแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ เขาเรียกอะไรคะที่นี่
ก็หมู่บ้านแสงตะวันค่ะ
หมู่บ้านแสงตะวันนะคะอำเภอ
อำเภอเมืองธัญบุรี
อำเภอเมืองธัญบุรีนะคะ
บึงสนั่นรัก
บึงสนั่นรักนะคะ คุณป้าวัชรินทร์ขาก่อนทาน G Arvee กับทาน ดีท็อก นะคะ
ค่ะ
มีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างคะ
อ๋อป้าเป็นความดันสูง
ค่ะ
เป็นริดสีดวง
ค่ะ
แล้วก็อะไรอีกอะลืมไปแล้ว
ตาต้อไหมคะเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังค่ะ
<laughs> ต้อเนื้อ ต้อเนื้อระบบขับถ่ายไม่ดี
ต้อเนื้อ ค่ะ
ท้องผูกประจำเข้าห้องน้ำทีก็เป็นชั่วโมง
กว่าจะถ่ายได้
จ้ะแล้วก็จะเป็นเลือดพุ่งปี๊ดเลยอ่ะ
นะคะ อู้ออกมานะคะ ตอนถ่าย
จ้ะ
เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มทีละโรค
ค่ะ
ความดันเนี่ยที่สูงสูงประมาณเท่าไหร่คะ
ร้อยแปดสิบห้า
ร้อยแปดสิบห้า เป็นมานานแค่ไหนคะ
ค่ะ โอ้โหสิบกว่าปีแล้วค่ะ
สิบกว่าปีเลยนะคะแล้วริดสีดวงเนี่ยเป็นมานานแค่ไหนคะ
ค่ะ ก็พอๆกันเลย
สิบกว่าปีเช่นกัน
สิบกว่าปีเหมือนกัน
ตาต้อละคะต้อเนื้อ
ตาต้อก็สักเจ็ดแปดปีได้
ตาต้อประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีนะคะ
จ้ะ
แล้วนอนไม่หลับละคะ
นอนไม่หลับนี่ก็มาเป็นสักสี่ห้าปีได้แล้วค่ะ
สี่ห้า ปีได้นะคะ
จ้ะ
แล้วหลังจากได้ทาน G Arvee กับตัว Detox ดีมี่เนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้น
แบบว่า ขับถ่ายป้าก็ปกติ
ขับถ่ายปกติ
อ่าริดสีดวงก็ไม่ปวดแล้ว
ริดสีดวงไม่ปวดแล้ว
อ่า แล้วต้อเนื้อมันก็แบบเหลือนิดเดียวเอง
เหลือนิดเดียว
น้องสอนเห็นไหมเหลือนิดเดียว
แทบไม่เห็นเลยค่ะ
จ้ะเหลือนิดเดียว
จากปกติเยอะมากเลยเหรอคะ
เยอะมากคือดูโทรทัศน์นี่จะดูไม่เห็นเลยอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
มันเป็นภาพซ้อน
ค่ะ
แล้วก็กล่องแรกป้าทานไปก็อ้าวพอนั่นออกมาอ้าวทำไมโทรทัศน์มันชัด
อ๋อ
<laughs> กล่องแรกเองค่ะ
แปลว่าตาต้อเนื้อเนี่ย เริ่ม เริ่มมองเห็นชัดตั้งแต่กล่องแรกที่ทาน
กล่องแรกเลยค่ะ
ยี่สิบ เม็ดนะคะ
ค่ะ
เริ่มดีขึ้น
ยังไม่หมดยี่สิบเม็ดเลยนะคะ
ยังไม่หมดเลย
ยังไม่หมด
แปลว่าสิ่งแรกที่ได้ก็คือเรื่องตาต้อเนื้อ
ค่ะ
นะคะ สิ่งแรกเลย
ค่ะ
ริดสีดวงเริ่มดีขึ้นกล่องที่เท่าไหร่คะ
กล่องที่สองที่สามค่ะ
กล่องที่สองที่สาม
ขับถ่ายก็ตามมาอย่างนั้นนะ
ขับถ่ายก็สองสามแต่สิ่งแรกคือตาต้อเนื้อได้สิ่งแรกเลย
อ่า ตาต้อเนื้อได้สิ่งแรกเลยดีใจมาก
โอ้ ไม่ถึงกล่องได้เรื่องนั้นแล้ว
<laughs> ตา
แล้วที่นอนไม่หลับได้กล่องที่เท่าไหร่คะ
ก็ประมาณกล่องที่ห้าที่หกนี่ก็ดีขึ้น
ดีขึ้น
จ้ะ
รวมทั้งหมดตอนนี้ทานมาแล้วกี่กล่องคะ
สิบเอ็ดกล่องค่ะ
สิบเอ็ดกล่องแล้วนะคะรวมระยะเวลาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ทานมาแล้วกี่เดือนคะ
ปลายธันวา สี่เดือนพอดีค่ะ
สี่เดือนนะคะประมาณสิบเอ็ดกล่องนะคะสิ่งที่คุณป้าวัชรินทร์ได้ก็คือตาต้อเนื้อนะคะสิ่งแรกเลยริดสีดวงทวารนะคะ
สี่เดือนพอดี ค่ะ
นอนไม่หลับ
จ้ะระบบขับถ่าย
ความดัน ระบบขับถ่ายความดันสูงนะคะดีขึ้น
ความดันคุณหมอบอกดีขึ้นแล้วค่ะ
จากหนึ่งร้อยแปดสิบห้าตอนนี้เหลือเท่าไหร่คะ
ร้อยแปดสิบห้า เหลือร้อยสี่สิบสามร้อยสี่สิบ
อืมลงมาจากหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเหลือแค่หนึ่งร้อยสี่สิบนะคะลงไปเยอะเลยคุณป้าวัชรินทร์มั่นใจไหมคะว่าที่ดีขึ้นเป็นเพราะผลิตภัณฑ์
ค่ะ
G Arvee กล่องนี้
มั่นใจค่ะ
มั่นใจเพราะไม่ได้ไม่ทานตัวอื่น
จ้ะ ไม่มีเลยค่ะ
แล้วยาคุณหมอทานด้วยไหมคะ
อ๋อยาคุณหมอก็มียาความดันที่เราต้องทาน
ทานคู่นะคะทานคู่
ค่ะ
ดีใจนะคะดีใจมากเลยนะคะต้องสอนอยากจะให้คุณป้าวัชรินทร์ฝาก
ค่ะดีใจ
G Arvee นะคะกับตัว ดีท็อกนะคะให้กับเพื่อนๆพี่น้องทางบ้านที่กำลังฟังเราสองคนอยู่ในขณะนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พูดได้เลยค่ะ
ก็คือถ้าถ้าทานได้ก็ทานเถอะค่ะไม่ต้องไปเสียดายเงินหรอก
อืม
ของนอกกายเราหาเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าเรายังมีปัญญานะ
ใช่ค่ะ
ทานไปประสุขภาพตัวเราเอง
ใช่ค่ะ
เพราะป้าอยู่คนเดียวป้าก็ต้องดูแลตัว
ค่ะ
ลูกไม่อยู่ด้วย
ค่ะนะคะ
ก็ทานไปเรื่อยๆจนกว่าป้าจะไม่มีเงินซื้อ <laughs> จนกว่าป้าจะไม่มีเงินซื้อ
นะคะ ค่ะสุดยอดมากเลยนะคะนี่แหละค่ะเป็นความรู้สึกจากใจนะคะของคุณป้าวัชรินทร์นะคะก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเสมอค่ะวันนี้เราสองคนต้องลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ด้วยรักและหวังดี จึงนำสิ่งดีมาให้